โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ gamer kr tv แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition ในเซิร์ฟไลฟ์โบสกันนะผมก็อยู่ในมินิเกม Skywars นะครับ มินิเกมนี้บอกเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาเอาแชมป์นะครับแชมป์เป็นแชมป์เขาเรียกว่าอะไรแชมป์แพ้นะครับ <laughs> โอเคผมก็ตอนนี้นับถอยหลัง 5 วินะครับ 4 3 2 1 ก็เตรียมตัวครับ ฟืบอย่างแรกโดดลงไปเอากล่องครับผมปึ๊บเปิดมาโอ้น่องไก่ไม่ใช่แล้ว snowball เอ้ย snowball มันช่วยอะไรไม่ได้นะครับเท่าที่ผมจำได้นะคือ เซิร์ฟนี้ปา snowball แล้วมันไม่ตก ปาแล้วมันไม่ไปเอาง่ายๆนะครับแล้วของ ต้องมาเคลียร์ของใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมของมันไม่วางแบบ ไม่วางให้มันดีๆวะแล้วใครมันมาแว้นแถวบ้านกูวะเนี่ยโอเค ชุดเกราะครับผมกับเขาเรียกว่าอะไรนะน่องไก่แบบสุกแล้วนะครับ <laughs> ทำไมต้องคิดนานด้วยน่องไก่สุกแล้วนี่ต้องคิดนานมากนะครับผมโอเค นี่อย่างน้อยก็มีขวานนะครับ ขวานคู่ใจของเราโอเคเดี๋ยวเราไปกลางกันเลยดีกว่า โอ้ยไอ้นี่มันคิดจะต่อสู้อ่ะ ต่อสู้คิดจะบวกเหรอคิดจะบวกเหรอไม่ได้แล้วจะเจอคนบวกแบบนี้นะมันไม่ดีเลยนะครับผม แล้วดูเหมือนว่ามันโอ้เช็ด มึงมีธนูด้วยเหรอ โอ้เมื่อกี้วอร์มครับเมื่อกี้วอร์มมันมีธนูมันมีธนูมันขี้โกงเกินทำไม skin กูเยอะจังวะเนี่ย โอเคครับมันมีธนูมันขี้โกงเกินไป ธนูนี่เข้าหน้าทีตกปิวเลยครับผมโอเคตอนนี้ก็ เตรียมตัวเตรียมของนะครับแล้วจะเอาขวานไปเก็บทำไมวะเนี่ย โอเคคราวนี้เราต้องชนะเว้ยโม้ยก่อน โอเคเหมือนคราวที่แล้วอ่ะเดี๋ยวโดนธนูอัดหน้าครับผมก็เรียก headshot นะครับ headshot ครับผม โอเคชาตินี้ผมจะชนะหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ โอเค โอ้โหใครเร็วใครได้นะครับรู้จักป่ะอู้ ครั้งนี้ของเกือบพร้อมว่ะ ของเกือบพร้อมว่ะโอเค เฮ้ยมันก็ใช้ได้นะครับโอเคครับผม โอ้ยของเกือบพร้อมว่ะครั้งเนี้ยโอเคเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะมีแอปเปิลนะครับ เชดโอเคครับผม ฟื้บฟื้บฟื้บปึ๊บโอเค โอ้ไม่มีใครมีธนูนะรอบนี้ <laughs> ไม่มีใครมีธนูนะ ไม่มีนะ ถ้าธนูมาอีกนี่นะจะแค้นธนูมากนะโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะนี้กันก่อนนะครับ ไอ้สตีฟยังไม่เอาของเลยสตีฟ ยังไม่เอาของเลยเหรอ โอเคครับต่อแบบนี้เพื่อความปลอดภัยปลอดภัย โอเค แล้วเรามาเกาะนี้เพื่อมาเอาของใช่ไหม ว้าว เกาะกลางไม่มีหาอะไรเลยว้าว จะว้าวทำไมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรารอคนมาตรงกลางนะผม โอเคมันกำลังมาครับมันกำลังมาครับผมมันกำลังมาครับ คิดจะบวกปะล่ะคิดจะบวกปะล่ะเพื่อน เรานี่อยากบวกกับนายมานานแล้วนะ โอเคมันเหมือนมันจะไม่เห็นเรานะครับเหมือนมันจะไม่เห็นเรานะครับ โอเคเหมือนมันเห็นเราแล้วนะผมมันเห็นเราแล้วเว้ยมันเห็นเราแล้วเว้ยเราต้องหนีเว้ย มันเห็นเราแล้วเว้ย อะไรจ้าอะไรจ้านายจ๋าอะไรจ้านายจ๋ากลัวก็บอกมาเหอะกลัวก็บอกมาเหอะโอเคแล้วมันไม่ตกวะทำไมผมตีมันไม่ตก เป็นไปได้ยังไงอ๋อตีไม่ถึงนะครับไม่เป็นไรก็ผมเราต่อบล็อกไปหามันได้นะครับ อะไรล่ะ trick ครับผมอะไรคือ trick เราไม่ต้องการ trick อะไรทั้งนั้น เอ้ย โอเคมึงตายไปเหอะเนี่ยอยู่นิ่งๆเนี่ยโอ้โหใครสั่งใครสอนให้อยู่นิ่งๆ สงสัยมันพิมพ์อยู่นะเมื่อกี้มันพิมพ์บอกว่า trick ทีมก็ผมทีมเราไม่มีวันเป็นทีมกับใครเว้ยเราต้องมาเอาแชมป์เราจะเป็น แชมป์ว่าวแชมป์อะไรก็ตามเหอะนะครับ อะไรเพื่อน อยากจะกลับบ้านก็กลับไปก่อนได้นะวิ่งหนีวิ่งหนีครับผมบอกเลยมีแต่คนกลัวครับเพราะว่าเรามันแชมป์ว่าวไม่ใช่ละ โอเคเหมือนบล็อกเราจะไม่พอนะครับโอ้บุกไม่ได้บล็อกไม่พอว่ะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปเอาบล็อกที่บ้านเรานะครับเอ้ยไปเอาบล็อกที่บ้านในนี่ดีกว่าว่ะ ดูเหมือนว่าบ้านในนี่จะมีบล็อกนะครับ เชด บ้านมันน่าจะมีบล็อกอยู่นะครับหรือว่ามันเอามาหมดแล้ววะเราก็ฆ่ามันแล้วมันก็ตกล่างโอ้โห โอเคเดี๋ยวดูซิบ้านนายมีบล็อกหรือเปล่านะ ว้าวมีบล็อกโอ้โหบล็อกก็ไม่ใช้ เฮ้ยมีบล็อกบล็อกก็ไม่ใช้อ่ะทำไมนายถึงไม่ใช้บล็อกเนี่ยเพื่อนบล็อกมันสำคัญกว่าอาวุธอะไรต่างๆอีกนะเพื่อนโอ้โหมันเกี่ยวหรือเปล่าวะเนี่ยโอเค หักเหลี่ยมหักเลี้ยวก็ผมเอ้ยมันมา คิดจะสู้หนี กูหนีอีกแล้วล่ะโอ้นี่มันสายหนีนี่ว่ะ หนีเว้ยหนีเว้ยหนีกลับบ้านเว้ยหนีกลับบ้านเว้ย เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนสงสัยนี่จะสู้ไม่เป็นนะครับ ไปเลยเพื่อน เชด เหลือใครวะ เหลือใครอีกแถวนี้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูนะครับเฮ้ย ใครที่ยังไม่ตายบอกเลย ถ้าคนมีธนูนี่ผมนี่ด้องขี้แต่ถ้าใครไม่มีธนูนี่บอกเลยว่า คำเดียวเลยครับ ต้องไปกลางนะครับผม <laughs> ผมว่ามันน่าจะอยู่กลางกันเยอะนะครับ โอเค บอกเลยโอ้โห ตาแรกนี้วอร์มตานี้เอาจริงนะเฮ้ย ไม่มีใครนะ ไม่มีใครนะ Hello it's me โอเคเหมือนบล็อกเราจะหมดแล้วนะครับไม่ได้จะหมดอ่ะหมดแล้วครับผม บล็อกไม่พออีกแล้วอ่ะโอเคครับผมไม่เป็นไร ถึงบล็อกไม่พอเราก็กลับไปเอาได้นะครับ แล้วเหลือคนกี่คนวะเนี่ยในเซิร์ฟนี้เอ้ยในด่านนี้นะครับ เฮ้ยไม่เห็นชื่อใครเลยนะเฮ้ย มันหายไปหายหัวกันไหนหมด เฮ้ยหายหัว ไปกันไหนหมดนี่เพื่อนเฮ้ยโอเคเดี๋ยวนะทำไมต้องเฮ้ยไม่ใช่อาเบะซะหน่อยโอเคมีบล็อกไหมโอ้โหมึงรวบไปหมดเลยแหละโอ้โห ไม่คิดจะแบ่งใครเลยใช่ไหมโอ้โห สงสัยมันเมื่อกี้ผมเห็นมันเก็บของไปหมดนะเว้ยตัวสตีฟอะแล้วมัน คือมันไม่ใส่อะไรเลย <laughs> คืออะไรก็ผมคือไรอ่ะคือไรอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราขอไปเอาของบ้านเราก่อนละกันนะครับเหมือนบ้านเราจะมี บล็อกอยู่บ้างนะครับโอเคมีคนฆ่ากันนะครับจังหวะนี้ก็ผมดูจากค่าข้างบนนี้นะครับ ชึบ อู้บล็อกครับผมบล็อก นี่มันบล็อกนี่นะโอ้โหนี่มันบล็อกครับผมบล็อกโอ้โห โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอหรือเปล่านะครับถ้าไม่พอไม่เป็นไรบล็อกเราหมดแล้วไม่พอก็ไม่รู้แล้วแหละอู้เหมือนเราเห็นคนแล้วครับสตีฟมันเพิ่งต่อมาครับผม โอเคครับ โอเคโอเคสตีฟมันเพิ่งต่อมาแต่เราต่อไปได้ถึงครึ่งแล้วนะครับ ใครต่อไปถึงได้ก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบใช่ไหมได้เปรียบได้เปรียบเอ้ยมันจะถึงแล้วเดี๋ยวนะเราจะให้มันได้เปรียบเราไม่ได้เว้ยเราต้องต่อถึงก่อนมันนะครับผมเราจะไม่ยอมให้ใครมาได้เปรียบเราโอเคนะครับต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาเพื่อน ถ้ามันต่อถึงก่อนเรามันจะได้เปรียบเป็นอย่างสูงนะครับผม โอเคเราต่อถึงก่อนนะครับ โอเคก็ผมมันจะเจอคนแถวนี้เจอคนแถวนี้เจอคนแถวนี้โอ้ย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 คิดจะบวกเหรอคิดจะบวกเหรอไม่กูไม่บวกไม่ทีมอ่ะไม่ทีมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเราจะต้องแพ้ใช่ไหมโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เราแพ้คืออะไร เฮ้ยเมื่อกี้เรา โอ้โห คือแบบเราเห็นมันฟ้าผ่าตัวมันนะเว้ยเหมือนมันตายอ่ะแต่เราตายก่อน what the fuck เฮ้ยคืออะไรก็ผมตายก่อนมันเสี้ยววินาทีเป็นไปได้ไงอ่ะโอเคไม่เป็นไรไปแก้ตัวดีกว่า เมื่อกี้เราได้อันดับ2ไม่ยอมไม่ยอม เราอยากได้อันดับ1มากกว่านะครับตัวเลข2นี่มัน ไม่สวยไม่สวย <laughs> เราต้องได้อันดับ1นะครับเราถึงจะพอใจนะครับผมโอเคเริ่มแล้วนะครับโอ้โหด่านนี้ด้วยที่เราโดนมันยิงธนูสอยหน้านะครับ เฮ้ยไม่ได้แล้ว โดนยิงธนูด่านนี้แล้วต้องมาแก้ตัวนะครับผม โอเคนะครับแล้วมันก็ไม่มีอาวุธให้เราอีกแล้วนะครับผมคือ ด่านนี้มันงกอาวุธหรือไงวะเนี่ยทำไมไม่มีให้สักอันเลยโอเคนะครับโอ้โหดูแลดูงกอาวุธนะครับให้บล็อกมาเยอะแยะ แต่ไม่มีอาวุธครับผมโอเค อย่างน้อยก็มีดาบนะครับเอ้ยอย่างน้อยก็มีดาบเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับก็ เอาดาบขึ้นมา แล้วก็เอาอาหารนะครับ เช่นเดี๋ยวนะ โอเค อาหารขึ้นมาครับผม เอ้ย เพื่อน เอาเข็มทิศออกมาด้วย โอเค ยังไม่มีใครต่อกลางใช่ไหมอู้หยิบของกันนานโถเอ้ย เราไปกลางแล้วนะ แต่คงไม่มีธนูนะ ผมกลัวธนูมาก เอาจริงๆ เอาจริง ไอตัวนี้มันยืนมองอะไรเนี่ย ยืนมองอะไรเนี่ย ยืนมองอะไร มันยืนมอง ดูถือดาบเตรียมรอเลย เอ้ยมายืนมองเดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็โดนปัดหน้าหรอกโอ้โหเอ้ย อะไรมี snowball กลัวที่ไหนเล่า กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะเพื่อน กลัวปะล่ะเพื่อนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูมาแล้ว กูมาแล้ว โอเคนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ต่อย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  ตกไปแล้ว เฮ้ยยังไม่ตก โอ้ชิบหายแล้วเกือบตกครับผม ตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้อะไรเนี่ย ตกไปดิ ตกไปดิ ยืนนิ่งอ่ะ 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 โอเคนะครับ เหมือนเมื่อกี้มันยืนนิ่งแล้วก็ตกตายไปแบบโง่ๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไล่ต่อ โอ้โห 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 ไม่ยุ่ง เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งเด็ดขาดครับผม โอ้โห เกาะขนาดนี้กูหนีแล้วกันนะ ใครมันจะไปอยู่ให้โง่ล่ะครับ อยู่นี่งั่งเลยนะครับ โอเค โอ้โห เกาะขนาดนี้ โอ้มึงทำบุญจากไหนนะ เอ้า ตก ใครตกวะนั่นน่ะ โคตรง่าวเลย โอเคนะครับ เอาบล็อกออกมาก็ผม โอเค ไล่ต่อไปคือ ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวเราไปกลางกันก่อนแล้วกันนะครับ แต่ไอ้นี่มันมี snowball อ่ะ ไม่กล้า ไม่กล้า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเกาะนี้แล้วกันก็ผม เฮ้ย เกาะ เราต้องวนเกาะเอานะครับ เอ้ย อะไรประมาณนี้เว้ย ผมว่าผมแพ้ตัวชุดเกราะเพชรแน่เลยว่ะ มันแบบ โอ้โห ได้ชุดเกราะเพชรคืออะไร คืออะไรก็ผมทำบุญมาจากไหน หรือว่ามันมียศ VIP ใช่ไหมอ้าว โอ้โห VIP ยศ VIP ทำอะไรก็ได้นะครับ <laughs> โอเค บล็อกหมดอีกแล้ว มันจะหมดอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย โอเคก็ผมมาไหนดูของซิว่ามีอะไรบ้าง <laughs> เหลือแต่หญ้ากระถานไว้ What เหลือแต่หญ้ากระถานไว้ เฮ้ย เราเจอคู่อริเก่านะครับ คู่อริเก่าก็ผม โอ้ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วผม โอเค ชิบหายแล้ว เราเจอคู่อริเก่านะครับ โอ้ย ดูมันซะก่อน ดูมันซะก่อน คิดจะบวกเหรอ คิดจะบวก เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันนะครับ เราไปเลยแล้วกันครับผม เอ้ย มาก่อนได้เปรียบ มาก่อนได้เปรียบนะ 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 โอเค โอเค ได้เปรียบครับผมตอนนี้ อู้ ได้เปรียบเป็นไงเราโอ้ย มาก่อนได้เปรียบ เขาเรียกมาทีเผลอได้เปรียบกว่าทีดี โอ้โห โอ้โห โอเค ใจมาครับคราวนี้ก็ผม บอกเลยใจมาว่ะ เฮ้ย มันเขาเรียกของก่อนได้เปรียบนะครับ เขาเรียกชิงชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โอเค น่าจะมีแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาบล็อกออกมาก่อนแล้วกันโอ้บล็อกมันเยอะนะเนี่ย โอเคครับ มีของอะไรกินไหม ไม่มีเลยเหรอมีแต่โอ้มีน้ำอยู่นะครับกับ เอ้ยไม่ได้น้ำมีเนื้อก็ผมจะเรียกน้ำได้ไงเนี่ยเหมือนจะมี diamond ด้วยนะครับโอ้โห โอ้โหแล้วใครส่งข้อความมา มี diamond 2 อันพอดีก็ผมแต่ว่ามี เราต้องไป craft ตรงกลางนะครับเพื่อที่จะ craft ของใช่ไหมโอเค เพื่อน เพื่อนมึงกล้าหาญมากเพื่อน <laughs> กล้าหาญมากเพื่อนกล้าหาญชันชัยนะครับเรา craft ตรงนี้ก็ได้เว้ย อุ้ยดาบเพชรครับผมดาบเพชรครับผม โอเคดาบเพชรนะครับแล้วก็ เอาบล็อกออกมาด้วยเอ้ยเอ้ยดาบเพชรนะเฮ้ยคิดจะบวกวะล่ะเฮ้ย ได้ดาบเพชรแล้วนะเฮ้ยตัวนี้ครับ เอาแล้วลูกดอกธนูกูโอ้โห ลูกดอกธนูหายได้แต่ธนูนะครับคืออะไรครับผม ได้แต่ธนูแต่ไม่มีลูกดอก ปะโถเอ้ย ไม่เป็นไรครับผมเราไข่ปลามันก็ได้ครับ เราไข่ปลามันก็ได้ครับปึ๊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 บไม่ได้ คือมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับอะไรนี่หยิบของนานเหรอหยิบของนานเหรอหยิบของนานเดี๋ยวก็โดนหรอกข้างหลังเริ่มมาแล้วนะ <laughs> ข้างหลังมาหาแล้วนะหยิบของนานเหรอนะ โอเคนะครับ โอเคเหมือนในนี้มันจะ PVP ใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็ เจอเราหน่อยไหมล่ะเพื่อน โอเคโอ้โห โอ้โห ว่าไงว่าไง Hello it's me Hello Hello โอเค เอ้ยมันทีมกันป่ะวะเนี่ยเอาไม่ทีมนะไม่ทีมนะถ้าทีมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ <laughs> โอเคตานี้เราต้องชนะเว้ยโอ้โหพูดได้เลยนะครับ เรียกว่าพูดได้เลยครับผม โอเคโอเคเฮ้ยมันต่อหนีว่ะเฮ้ย ต่อหนีทำไมอ่ะ ต่อหนีทำไมอ่ะโอ้โห ไม่กล้าพอนี่ว่ะ โอเคเรามาแล้ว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 ตีครับผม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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอเค เป็นศึกครั้งสุดท้ายนะครับ ของเรากับเจ้าตัวนั้นนะครับผม ของไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ชุดเกราะเพชรนั่นน่ะเฮ้ย คิดแน่ครับผมคิดแน่เดี๋ยวเจอหน่อยได้ไหมเจอหน่อยได้ไหมโอเคครับ ดูมันทำอะไรของมันนะโอเคมาแล้วมาแล้ววิ่งมาครับผมพืดมาฝั่งนี้นะครับ แล้วเราเตรียมตัวต่อบล็อกสูงครับผมนี่คือสูตรเรานะครับ สูตรเรานะครับผม ไปดูมันถือบล็อกรอเลยว่ะ เอ้ยถือดาบเอ้ยถือขวานรอเขาเรียกถืออาวุธรอนะครับ มาเลยมาเลยเนี่ยเขาเรียกอยู่สูงได้เปรียบรู้เปล่า รู้เปล่าเพื่อนรู้เปล่าเพื่อนหมูนะครับ โอเค ต่อสูงขึ้นมานะครับ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรโอ้ยโอ้ยดูมันขุดดูมันขุดดูมันขุดสกรอนดูมันขุดสกรอน คิดขุดกูก็วาง อ้าว ไอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยตายเพราะโดนขุด โอ้โหอะไรเนี่ยโถ่เอ้ยมันขุด โคตรโคตรจะเกลียน โคตรเกลียนเลยโอ้โหเกือบชนะแล้วไงอะไรวะเนี่ยโดนขุดตก จะเกลียนไปไหนเนี่ย โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เจอคลิปหน้าแล้วกันก็ผมสำหรับมินิเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่า cast เกม map อะไรก็แล้วแต่ผมก็ see you in คลิป see you again แล้วกันนะครับโอ้โหโคตรแค้นเลยโคตรเกลียนนะโอเคครับก็อีนี่แหละ